โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้เจน
ไอ้วะ
แกเป็นอะไรของแกวะ
โอ้ยระบมไปหมดเลยโอ้ย
เฮ้ย ไปโดนอะไรมาไอ้เจน
ไอ้เป๊กไอ้นี่
ฮะ
มันขังฉันอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ฉันเลยต้องปีนแล้วก็โดดลงมาก้นโกกเกือบหักเนี่ยโอ้ย
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร
อุ้ย ฮะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย คุณแป้งเขาไปไหนอะ
ก็ กลับไปแล้ว
เหรอ ไอ้ปิ๊กน้องเขาอะบอกอะไรเขาหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้พูด
โอ้ยก็ยังดีวะ เจ็บตัวแต่ก็ยังไม่เสียแผนเว้ย ไม่เป็นไรเว้ย เดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้ เออนี่แล้วเองอะ พูดคำหวานๆกับคุณแป้งเขาหรือเปล่า
ฉันนะ พูดทั้งหวานทั้งเลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
แล้วไงอะ เขาไม่ชอบเหรอ
เออ
เอ๊ะไม่น่าเชื่อ หวานหวานเลี่ยนๆขนาดนั้นมันน่าจะโดนนะ เฮ้ยไม่เป็นไร ผู้หญิงก็เหมือนน้ำคลองเว้ย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง หวานไม่ได้มันต้องใช้ไม้แข็งเว้ย กระชากขึ้นมาตบจูบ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  แล้วกระชากขึ้นมานะเว้ยบอกไปเต็มๆเลยว่า รักกับพี่เต็มที่เหรอเจ้า <laughs> ดีไหม
อ๋อเหรอ รักกับพี่เต็มที่ก็เจ้า
ถูกต้อง
ขอบใจนะสำหรับความหวังดีของนาย แต่เก็บความหวังดีของนายไว้กับตัวนายเอง
เดี๋ยวคุณแป้งคุณแป้ง โอ้ ไอ้วัน
ฉันขอโทษ ฉันถูกบังคับว่ะ
โอ้มึงก็ไม่ โอ้เต็มเลยตอนนี้กูทำยังไงเนี่ย